ถ้าพูดถึงเรื่องการงานแล้วต่อมามันก็ต้องเป็นเรื่องของการเงินคราวนี้เราอยากจะรู้ลักษณะนิสัยการใช้การหาเงินของคนแต่ละวัน แล้วคนที่ดูใช่ไม่ใช่เหมือนเดิมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับลักษณะนิสัยเรื่องเงินของคนวันจันทร์เป็นยังไงบ้างครับ
ของคนเด่นวันจันทร์เนี่ยเขาจะใช้จ่ายในเรื่องที่เป็นความชอบของส่วนตัว นะก็จะเน้นเรื่องที่เป็นเพื่อตอบสนองความต้องการตัวเองเช่นเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยครับที่มันเป็นสิ่งที่
ที่เขาชอบ
เขาชอบ ของแต่งบ้านเนี่ยครับแล้วก็บางอย่างก็จะซื้อของให้คนอื่นถ้าเขาถูกใจใครก็จะซื้อของเปย์ให้คนเกิด
ไอ้คำว่าถูกใจใครแล้วซื้อของเปย์ให้นั่นหมายความว่าชอบคนนั้น
ใช่ถูกใจคนนั้นด้วยเขาจะเป็นคนใจดีคนเกิดวันจันทร์เขาก็จะ สายเปย์เหมือนกัน เปย์ทั้งตัวเองทั้งเต็มที่เปย์ทั้งคนอื่นเต็มที่ฉะนั้นถ้าพูดถึงรายจ่ายเนี่ยเขาก็จะเยอะกว่าคนเกิดวันอื่น
อ๋อใช้อารมณ์
ใช้อารมณ์ในการจ่าย
ในการจ่ายตังค์
บางทีก็จะเกินตัวไปหน่อย
อ๋อใช่ไหมครับใช่ไหมวันจันทร์บอกด้วยนะ
ใช่ไหม ครับ
ใช้อารมณ์ในการจ่ายตังค์คือชอบคือไม่รู้แหละว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ชอบเขาจ่ายเลย
ก็จะจ่ายเลยพร้อมจ่ายพร้อมเปย์แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่ทำถึงจริงๆถูกใจจริงๆเขาถึงจะพร้อมจ่ายให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะเน้นเรื่องความชอบเป็นหลัก
พร้อมจ่าย อ๋อโอเคถ้าจ่ายหนักจนแบบ
ใจหนักจนไม่พอใช้
เออมีวิธีการแก้ปัญหาพี่
มีครับก็คือถ้า LAZULI เนี่ยเขาก็จะทำการ์ดนะครับเป็นการ์ดสีประจำวันไว้นะครับก็จะมีบทสวดนะครับแล้วก็ต้องสวดปางเทพที่เป็นเฉพาะทางด้านสีทองด้วย
อ๋อ
ของปีนี้ก็จะเป็นของพระแม่อุมานะครับปางสกันทมาตานะครับสีทองเนี่ยต้องมีบทสวดพิเศษด้วยของ LAZULI เราคัดมาให้แล้ว
ซึ่งบทสวดพิเศษนั้นหาได้ที่ไหนไหมพี่
หาที่อื่นไม่ได้ครับเพราะว่าเราคัดมาแล้วอันนี้หาไม่ได้เลยของเราเนี่ย
อ๋อหาไม่ได้บทสวดพวกนี้หาไม่ได้
ครับ ใช่ครับที่ LAZULI เนี่ยเรียบเรียงมาให้หมดละบทสวดที่เป็นบทพิเศษถ้าเราพกอย่างการ์ดตัวเนี้ยจะเป็นการ์ดบทสวดนะครับถ้าพกติดตัวไว้ก็จะแก้เรื่องการเงินของคนเกิดวันจันทร์ได้
แล้วลักษณะนิสัยการใช้เงินหรือว่าการหาเงินของคนวันอังคารนะครับเป็นยังไงฮะ
คนเกิดวันอังคารก็จะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะครับแล้วก็จะเน้น เรื่องการเก็บเงินเป็นหลักคนอังคารเนี่ยเรื่องเงินเขาจะเก็บเก่ง
อ๋อคนอังคารจะเก็บเงินเก่ง
เขาจะใช้จ่ายเขาจะไม่ เน้นความชอบเขาจะเน้นเรื่องความจำเป็นมากกว่า
อ๋อคนละแบบกับวันจันทร์เลย
ใช่ครับคนละฝั่งกันกับคนเกิดวันจันทร์ ฉะนั้น
อืม
ถ้าสมมติคนเกิดวันอังคารเนี่ยถ้ามันจำเป็นจริงๆเขาถึงจะซื้อ
อืม
มันจะมีเหตุผลในการซื้อทุกครั้งครับจะไม่ใช้อารมณ์นำจะใช้เหตุผลนำ
อืม ใครเป็นคนวันอังคารเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกนะหรือว่าใครมีแฟนที่เป็นคนวันอังคารนะครับเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามาบอกนะแต่ว่าต่อให้ใช้เหตุผลในการจ่ายเงินคนเรามันก็ต้องอาจจะต้องมีสะดุดกันบ้าง
ใช่ครับ
หรือว่าอยากแบบอยากอู้ฟู่ขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีการยังไงบ้าง
ของปีนี้ก็จะเป็นสีทองเหมือนกับคนเกิดวันจันทร์
อ๋อเหรอ
เพราะว่า วันจันทร์กับวันอังคารเนี่ย พระแม่ปางสกันทะมาตาเนี่ยเขาคุมดวงของสองคนนี้เรื่องการเงินอยู่
ของปีนี้
ของปีนี้ครับงั้นก็จะเป็นสีทองนะครับแล้วก็บทสวดก็ต้องเป็นบทสวดของพระแม่อุมาปางสกันทะด้วยนะครับ ถึงจะเพิ่มเรื่องการเงินเนี่ยให้กลับมาดีหรือว่าให้ดีๆยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก
ก็คือที่เขาบอกว่าต้องใส่ เครื่องประดับสีทองใส่เสื้อผ้าสีทองอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีวิธีก็คือใช้การ์ดอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็พกไปที่หลังมือถือหรือว่าในกระเป๋าสตางค์พกใส่กระเป๋าเสื้ออะไรเงี้ยได้หมดครับติดไอ้ที่รถก็ได้
คือสิ่งที่สำคัญในการแก้หรือว่าเสริมเนี่ยมันคือสีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือบทสวดของสีนั้น
ใช่ครับบทสวดสีนั้นที่จะขัดให้พลังของการเงินดีขึ้นได้
เพราะว่าถ้าเราใส่เครื่องประดับหรือว่าใส่เสื้อแต่ถ้าเราไม่มีบทสวดมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
แค่ระดับหนึ่งแต่ถ้ายิ่งสวดไปเนี่ยก็เหมือนได้พลังเทพมาช่วยเสริมเข้าไปอีกทำให้การเงินเนี่ยจากที่นิ่งๆอยู่เนี่ยกระเตื้องขึ้นมาได้ 2-3 เท่า
ลักษณะการใช้เงินของคนวันพุธกลางวันเป็นยังไงบ้างครับลักษณะเรื่องเงิน
เป็นคนที่รอบคอบเหมือนกันถ้าพูดกลางวันนะครับก็จะ รอบคอบแล้วก็ใช้จ่ายเนี่ยไม่สุรุ่ยสุร่าย
ใช่ไหม
แล้วก็ต้องคิดแล้วคิดอีกหลายรอบกว่าคนเกิดวันอังคาร
คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอย่างเงี้ยหรอ
ก็จะหาเหตุผลบางอย่างมาต่อต้านตลอดจะไม่คิดชั้นเดียวคิด 2-3 ชั้น
แสดงว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยจะโดนป้ายยายากมากยกเว้นแต่ตัวเองแบบคิดมาแล้วอย่างดีว่าต้องซื้อถึงจะซื้อ
กว่าจะซื้อกว่าจะจ่ายออกไปพุธกลางวันก็เลยจะรอบคอบกว่าคนอื่น
ซึ่งเรื่องเงินของคนวันพุธกลางวันปีนี้มัน ถ้าสมมติว่ามีปัญหาเนี่ยต้องแก้ยังไงหรือว่าถ้าอยากได้เพิ่มหรือว่ายังต้องแก้ยังไง
ก็ถ้าสมมุติมีปัญหาหรือว่ามีอยากได้เพิ่มก็ช่วงนี้ของปีนี้จะเป็นสีฟ้า
อยากเสริมดีกว่าใช่ไหมอยากเสริมอยากแก้
เครื่องประดับหรือเสื้อผ้าสีฟ้าติดตัวไว้
อะไร
แต่ถ้าเป็นของ LAZULI เนี่ยผมรวบรวมไว้เป็นการ์ดใบเดียวนะครับซึ่งจะมีบทสวดของ
อ๋อ
พระแม่จันททันตะนะครับเนี่ยเป็นปางที่เขาชอบสีฟ้าเหมือนกัน
อ๋อหมายความว่าคือเราเนี่ยไม่ใช่แค่เหมือนที่บอกแหละเราไม่ใช่แค่ใช้สีฟ้าแต่เราต้องมีบทสวดสีฟ้าด้วย
บทสวดเพื่อจะดึงพลังของเทพให้มันเต็มร้อยนะครับที่เขาดูแลเรื่องการเงิน การงานของปีนี้อยู่
ถ้าสมมติว่าคนพุธกลางวันในช่วงชีวิตนั้นมีปัญหาเรื่องเงินก็คือใช้สีฟ้าแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องความรักอาจจะต้องใช้สีอื่นใช่ไหมฮะ ซึ่งมันก็จะต้องมีหลายสีในกล่อง
ใช่ครับในกล่องนี้ก็จะมีเก็บไว้ทุกสีรวมถึงบทสวดที่เราไม่จำเป็นต้องจำกันได้เพราะว่า
อืม
มันเยอะสีที่แก้สีเนี่ยเราเลยก็ทำบทสวดที่อยู่ในการ์ดใบเดียวจบเลย
อืม อืมอืม
ครับนี่คือความพิเศษของ LAZULI ที่เราจะชอบทำอะไรให้มันง่าย
คัดให้เราด้วยว่าคนวันพุธกลางวันอ่ะควรมีสีไหนบ้างแล้วสำหรับไอซองนั้นก็จะมีแค่สีเฉพาะคนวันพุธ
ก็จะมีเก็บไว้ในสีนะครับแล้วก็ที่เขียนไว้เลยว่าเกิดวันไหน
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเราซื้อเป็นของฝากก็ได้สมมุติเรารู้เราก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนเกิดวันไหน
อืม อืม
ถ้าเห็นช่วงนี้เขามีปัญหาอยู่เราก็ซื้อคอลเลคชันตัวนี้
อืม
นะครับที่เก็บสีเอาไว้ให้แล้วนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย
อืม ลักษณะนิสัยการใช้เงินหาเงินของคนวันพุธกลางคืนวันราหู
พุธกลางคืนเนี่ยเขาก็จะ คล้ายๆกับคนเกิดพุธกลางวันที่เขาจะคิดหลายตลบ แต่ จะมีเรื่องการใช้จ่ายที่ง่ายกว่าเขาจะจ่ายง่ายกว่า แล้วเขาจะเน้นไปในการเปย์คนอื่น
แสดงว่าพุธกลางคืนนี่คือสายเปย์เลย
ใช่สายเปย์ครับเขาจะหนักไปทางด้านเปย์คนอื่นมากกว่าเพราะเขาจะอยากเห็นคนอื่นเนี่ยมีความสุข
อ่า อืม อืม
พุธกลางคืนก็เลยอาจจะเป็นสายเปย์หน่อยแต่ถ้า
อื ม
เป็นเรื่องใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยเขาจะ
อืม
คิดหลายตลบ แต่พอคนอื่นมาขอหรือว่าเขาถูกใจใครเนี่ยเขาพร้อมเปย์เลย
อ่า
อาจจะเป็นสายเปย์พุธกลางคืนเนี่ยเพราะว่าเขาจะได้ดวงของ
อืม
คนพระราหูมา
อืม
ทำให้เขาจะเกิดความลุ่มหลง
อืม
ทำให้เวลา ใครมาชมหรือว่ามาเอาใจเขาหน่อยเนี่ยเขาก็เลยจะเปย์หนัก
โอเคแล้วสมมติเปย์ไปเปย์มาคือคนเรามันมีจังหวะเวลาเรื่องของการเงินถ้าสมมติว่ามีปัญหาต้องแก้เคล็ดเรื่องการเงินหรือว่าต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะครับมันต้องทำยังไง
ก็จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นสีเงินนะครับ
ในปีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเฉพาะปีนี้ก็ถ้าเป็นสีเงินครับเป็นหลัก อย่างของ LAZULI เนี่ยก็จะเป็นการ์ดสีเงินถ้าเพราะว่าเสื้อสีเงินเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นเน้นเป็นเครื่องประดับมากกว่าที่เป็นสีเงินหรือว่าเป็นเหรียญที่เป็นสีเงินแต่อย่างที่บอกว่าไอ้เครื่องประดับพวกเนี้ยมันหายาก
อืม อ่า ฮะ ฮะ อ่า
แต่ของ LAZULI เนี่ยทำเป็นการ์ดสีเงินให้นะครับก็จะเป็นพระแม่ปางสิทธิทัตตีนะครับ
อ่า อืม
ก็สามารถ สวดบทของพระแม่ได้เพราะพระแม่เนี่ยใช่ท่านจะโปรดสีเงินเหมือนกัน
ก็คือมีบทสวด อืม
ถ้าเราพกสีเงินการ์ดสีเงินนี้ไปพร้อมกับบทสวดนี้ไปมันจะช่วยให้คนเกิดพุธกลางคืนช่วงเนี้ยการเงินดี
อืม
มั่นคงนะครับใครดีอยู่แล้วก็จะคูณ2กันไปอีก
แต่ละวันก็จะมีสีที่แก้กันคนละสีอีก
ใช่ครับ
แล้วใครอยากรู้ว่าตัวเองแบบว่าเคราะห์ไม่ดีหรือว่าไม่ดีในเรื่องไหนก็ติดตามLAZULIได้
ใช่ครับก็LAZULIเนี่ยเรารวบรวมให้ครบหมดแล้วรวมถึงการมูที่มันถูกต้องตามหลักจริงๆมันจะดึงพลังเทพได้เต็มร้อยนะครับ
อืมโอเค
ครับ
ลักษณะนิสัยการเงินของคนวันพฤหัสเป็นยังไงบ้างครับ
พฤหัสเขาเป็นวันครูเนาะการใช้จ่ายเนี่ยเขาจะสมเหตุสมผลไม่ฟุ่มเฟือย
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ขี้เหนียวนะครับคือเขาจะเน้นใช้จ่ายกับการลงทุนการหาความรู้เข้าตัวเองอันเนี้ยเขาเปย์เต็มร้อยเลย
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
อะไรที่มันเกี่ยวกับความรู้ความการลงทุนเพื่อเก็บเกี่ยวในอนาคตเนี่ยคนเกิดพฤหัสเขาจะลงทุนตามเหตุผลสมเหตุสมผล
อ่า การใช้จ่ายไปเพื่ออะไรก็ได้ที่จะทำให้เขามีความรู้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เขาจะจ่ายเรื่องนี้ได้ง่ายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ เรื่องการลงทุนเพื่อไปเก็บเกี่ยวผลกำไรในอนาคตเนี่ยคนพฤหัสเขาจะเน้นด้านนี้เป็นพิเศษมากกว่าคนเกิดวันอื่น
อ๋อ ใครเกิดวันพฤหัสเป็นหรือไม่เป็นอย่างเงี้ยบอกนะครับส่วนใครที่มีแฟนเกิดวันพฤหัสเป็นหรือเปล่าบอกแต่ถ้าใครไม่รู้นะแล้วรู้ว่าแฟนเกิดวันพฤหัสคุณโชคดีนะที่คุณได้คนแบบนี้เข้าไปในเรื่องการเงินแต่ว่าเนี่ยไอการที่การใช้จ่ายการหาเงินมันก็อาจจะมีสะดุดกันบ้างใช่ไหมถ้าใครอยากจะเสริมหรือว่าอยากจะแก้เคล็ดในเรื่องของการเงินคนวันพฤหัสในปีนี้สีอะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับเขาก็จะ สีขาวครับ
อ๋อนี่ไง
เนี่ยสีขาวนี่ครับเห็นอันนี้การเงินเขาเลยดีนะครับ
เออ เออแต่ว่าสัปดาห์นี้ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน ผมใส่
<laughs> แต่ก็ใส่เป็นเบสครับแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นแต่ว่าถ้าสมมติคนเกิดพฤหัสช่วงเนี้ยคนอื่นที่เขามีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม อืม
ก็จะเป็นสีขาวนะครับพร้อมบทสวดของพระแม่ มหาเกาลีนะครับ
อืม
ที่ท่านโปรดสีขาวอย่างเงี้ยถ้าเราสวดพร้อมกับใส่เสื้อสีขาวหรือว่าเครื่องประดับสีขาวอะไรเงี้ยมันจะช่วยส่งเสริมให้ ซึ่งบางคนก็อาจจะชอบใส่เสื้อผ้าสีสันนะครับเขาก็อาจจะไม่สะดวกใส่สีขาวตลอด
อืม อืม อืม
เพราะว่าเปื้อนเป็นรอยอะไรเงี้ย
แค่สีขาวก็ช่วยในระดับหนึ่งสมมุติว่า 100% ก็ช่วยระดับหนึ่งแต่ว่าบทสวดเนี่ยแหละสำคัญที่สุด
ได้ครับ นี่สำคัญ ใช่ครับเพื่อจะดึงพลังของเทพให้มาช่วยเราเต็มร้อยนะครับก็ทางเราเนี่ยรวบรวมให้แล้ว
แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือบทสวดเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะ
ใช่ครับบทสวดเนี่ยในไทยเนี่ยเขาไม่ได้มา คัดให้เราว่าต้องพกสีนี้สวดบทนี้แต่ ดั้งเดิมที่เขาสืบทอดกันมามันบางทีก็เลือนหายไปแล้ว
อืม
ไม่มีใครมานั่งเรียนให้ต้องมีคนถามก่อนเขาถึงจะตอบ
อืม อืม
แต่ของเราเนี่ยเราคัดมาให้เลยก็ความรู้พวกเนี่ยมันก็จะลึกนิดนึงครับละเอียดนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็เรียบเรียงมาให้แล้ว
อืม อืม ส่วนคุณดวงดีไม่ดี ในสัปดาห์นั้นนะเรื่องไหนก็ติดตามLAZULIได้แล้วก็บอกอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ดูให้ทุกอาทิตย์ครับลงทุกวันเสาร์
ลักษณะนิสัยเรื่องเงินของคนวันศุกร์ครับเป็นยังไงบ้าง
วันศุกร์นี่เขาจะเป็นเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเขาจะจ่ายใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเกี่ยวกับของแบรนด์เนมสวยงาม
อ๋อ ความสุขความสุข
รับ ความสุขซื้อความสุขให้ตัวเองนะครับเปย์หนักๆเลยเน้นหนักไปเรื่องการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ให้ตัวเองเนี่ยมีความ
อืม อืม มีความสุข
สุขที่สุด แพงเท่าไหร่ก็จ่ายได้
อืม อืม
หาไม่มีก็จะหามาจ่ายเพื่อจะให้ตัวเองมีความสุข
อ่า
บางทีก็อาจจะลำบากก็คนเกิดวันศุกร์เนี่ยถ้าใช้จ่ายไม่ดีก็ชีวิตก็จะลำบากไปเลยเพราะว่า ใช้จ่ายไม่ค่อยได้คิดหน้าคิดหลังจ่ายไปก่อนแล้วค่อยหา
อ๋อใช้ความสุข อืม อืม ใครที่เกิดวันศุกร์จริงไม่จริงตรงไม่ตรงให้บอกด้วยแต่ถ้ารู้ว่าตรงนะฮะก็พยายามมีสติในการใช้เงินไว้สมมุติว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับมันจะมีวิธีแก้ยังไงบ้างอะ
ก็สำหรับปีนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียว
ในปีนี้
เสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับสีเขียวซึ่งมันก็อาจจะ ไม่เหมาะกับทุกคนในการใส่เสื้อเขียวเนาะ
ใส่เสื้อเขียวสมมติว่าสัปดาห์นั้นผมมีปัญหาเรื่องเงินสมมติผมเกิดวันศุกร์มีปัญหาเรื่องเงินผมต้องใส่สีเขียวทั้งสัปดาห์
ใช่ครับเพื่อจะให้การเงินกลับมาดีซึ่งมันก็ยากมากเลย
ผมว่าจะเสียเงินไปกับการซื้อเสื้อสีเขียวให้ครบสัปดาห์ก่อน
ใช่ครับก็เลยอาจจะยากนะครับแล้วก็แต่ทางผมเนี่ยทำนี้ไปแล้วนะทางลาซูรี่เนี่ยเราทำไว้ให้แล้วนะครับก็เป็นทั้งบทสวดนะครับเป็นบทสวดของพระแม่ชัยละปุตตีนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ท่านจะโปรดสีเขียวใส่
อืม
เสื้อผ้าสีเขียวเป็นหลัก
อืม
งั้นการที่เราสวดถึงท่านพร้อมกับใส่สีเขียวติดตัวเนี่ยไว้มันจะช่วยส่งเสริมการเงินของคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้
อืม อืม
ให้กลับมาดีได้
เราก็คือรวบรวมให้สำหรับคนวันศุกร์เป็นกล่องการ์ดเลยนะฮะซึ่งสีจะใช้แก้เคล็ดสำหรับคนวันศุกร์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครบทุกเรื่องครับการงานการเงินสุขภาพ
สุขภาพความรัก
ครับความรักครับ
ลักษณะนิสัยเรื่องเงินของคนวันเสาร์ล่ะครับ
ของวันเสาร์เนี่ยจะออกทางมัธยัสถ์หน่อย
อืม
เขาจะเก็บเงินเก่ง ใช้จ่ายก็จะ
อืม
ต้องเป็นจำเป็นเท่านั้นนะครับ
อ๋อสายมัธยัสถ์
คิดแล้วคิดอีกก่อนซื้อนะครับแล้วก็อาจจะดูเป็น คนขี้เหนียวนะเพราะว่าเขาจะเก็บเก่งมาก
อ่า
คนเกิดวันเสาร์เนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงจะไม่ควักเลย
หรอจริงไหมอ่ะจริงไหมคนมีแฟนเป็นคนวันเสาร์อ่ะเขาเปย์บ้างไหม
ใช่
<laughs> หรือว่าตัวเองที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างนี้ไหม
ใช่ เขาถูกทางหน่อยเขาถึงจะยอมควักต้องมีเหตุผลจริงๆเขาถึงจะยอมไปด้วย
อืม แต่คราวนี้ถ้าคนวันเสาร์มีปัญหาเรื่องของการเงินหรือว่าอยากจะเสริมอาจจะเสริมเรื่องของการเงินเข้าไปเขาปีนี้เขาต้องใช้สีอะไร
ปีนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยถ้าเครื่องประดับสีแดงหรือเสื้อผ้าสีแดงก็เสริมเรื่องการเงินของคนเกิดวันเสาร์ได้ ซึ่งเสื้อสีแดงก็อาจจะไม่เข้ากับสีผิวของทุกคนเนาะ
หรือใครจะมาใส่สีแดงทุกวันเพื่อเสริมการเงิน
ใช่ก็อาจจะไม่สะดวกนะครับเพราะว่าสีแดงมันก็จะเป็นสีแรงหน่อยถ้าเป็นทางการก็อาจจะไม่ได้ใช่ครับก็อย่างที่บอกว่าอาจจะของเราเนี่ยเราทำการ์ดสีแดงมาแล้วนะครับรวมถึงองค์พระแม่ที่ท่านดูแลเรื่องสีแดงอยู่
อืม อืม
ครับเป็นบทสวดเป็นปางเฉพาะทาง
เฉพาะของปางนี้
ของลาซูรี่เลยใช่ครับ
เฉพาะของบทนี้
ก็ของเราก็จะรวบรวมไปแล้วพร้อมกับบทสวดตอนเช้าหรือว่าสวดที่ตื่นมาครับสวดครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ก่อนที่จะเอาการ์ดเนี่ยติดตัวไปก็อาจจะสวดได้รอบหนึ่งอย่างเงี้ยครับต่อวันแค่ครั้งเดียว
อืม อืม อ่า
ครอบคลุมไปถึงอาทิตย์นี้เลย
ลักษณะนิสัยเรื่องเงินของคนวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะ เป็นคนที่ใจกว้างชอบเลี้ยงคนอื่น ลักษณะนิสัยก็คือสามารถโน้มน้าวคนอื่นเนี่ยให้ใช้จ่ายเงินได้
อ๋อ
skill การเงินเนี่ยเขาก็จะเน้น ในด้านการใช้จ่ายเลี้ยงคนอื่น
คนวันอาทิตย์จะชอบแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
แล้วถ้าเขามั่นใจว่าอันนี้มันคุ้มเขาก็จะไปบีบคนอื่นให้ซื้อด้วย
ป้ายยานี่แก๊งป้ายยานี่ว่ะ
ใช่ พยาเก่ง
วันอาทิตย์คือคุณคือแก๊งป้ายยาใช่ไหม
พยาเก่งนะครับส่วนให้คนอื่นเนี่ยมาใช้จ่าย เหมือนถ้าคุณ ชอบสิ่งนี้เขาก็จะดึงคนอื่นมาช่วยกันซื้อ
อืม
แล้วถ้ามีลูกค้าเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ก็
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยคุณก็จะได้ลูกค้าดีๆมาครับผม
<laughs> เออ เออโอเคจริงไม่จริงบอกด้วยนะครับหรือว่าตรงไม่ตรงบอกด้วยหรือว่าคุณมีลักษณะแบบไหนผิดเพี้ยนไปจากที่พูดไหมก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับสำหรับคนวันอาทิตย์ก็คือคนใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปีนี้เขามีเรื่องของเงินไหมฮะมีไหมฮะ
เรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องเงินตลอดนะครับ
มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วใช่ไหม
ทุกวันเนี่ยเขาจะเจอเรื่องเงิน วันสัปดาห์หรือเป็นสัปดาห์อย่างเงี้ยเราจะเป็นฝ่ายดูให้
คือเข้าใจได้เลยว่าคนทุกวันมีปัญหาเรื่องเงินแน่นอนไม่มีใครไม่มีปัญหาเรื่องเงินแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินมีวิธีแก้ด้วยวิธีการยังไงบ้างอย่างคนวันอาทิตย์เนี่ย
วันอาทิตย์เนี่ยก็สำหรับปีนี้ก็จะเป็นสีม่วง แล้วหาเครื่องประดับสีม่วงหรือว่าเสื้อผ้าที่เป็นสีม่วงโทนสีม่วง
อ๋อ โอ้ หายากเหมือนกันนะ
ซึ่งยากครับที่คนจะใส่สีม่วงได้ตลอดแล้วก็อาจจะเป็นการพกของเราเนี่ยจะเป็นการสีม่วงมาแล้ว
อืม
ก็จะเป็นปางพระแม่ที่ พิเศษหน่อย
อืม
หาบทสวดยากหน่อย
อ่า
อันนี้เป็นสีม่วงพิเศษเลยครับเวลาสุดีเนี่ยรวมไปแล้วในการใบเดียว
อ๋อ อ่า
นะครับ
เข้าใจไว้ว่าอย่างนี้ครับคนเราเนี่ยจะมี ดวงที่เขาเรียกดวงไม่ดีอ่ะในสัปดาห์นั้นๆอ่ะอาจจะคนละเรื่อง
ใช่
อาจจะเงินอาจจะงานอาจจะความรักซึ่งถ้าสมมติว่าคุณสมมติคนวันอาทิตย์เนี่ยต้องแก้เขาเรียกอะไรมีปัญหาเรื่องเงินก็ต้องใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยทั้งสัปดาห์แล้วสัปดาห์ต่อไปถ้ามีปัญหาเรื่องความรักสมมุติว่าต้องเป็นสีนี้ก็ต้องใส่ทั้งสัปดาห์
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งไม่มีบทสวด
ใช่ครับ
มันจะแก้เคล็ดได้แค่ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีการ์ดของเราคือ
ใช่ครับ ก็สามารถแก้ได้ level max เลย
แม็กเลย
เต็มสุดขีดของการมูเลย
คนวันอาทิตย์ก็จะมีกล่องเฉพาะของคนวันอาทิตย์จะมีสีที่แก้ในเรื่องต่างๆแค่เฉพาะของคนวันอาทิตย์เท่านั้นแล้ว1กล่องเนี่ยราคาไม่เท่าเสื้อ1ตัวด้วยซ้ำ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับถูกมากถ้าเทียบกับการซื้อเสื้อทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
<laughs> ทุกวันทุกวันเอาแค่ตัวเดียวก็พอกล่องนี้ก็ยังไม่ถึงเลยบางทีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับของเราเนี่ยเราเตรียมมาให้หมดแล้ว เรื่องทั้ง6ด้านที่ LAZULI เนี่ยเน้นเป็นพิเศษทุกคนเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ อำนาจแล้วก็เสน่ห์เนี่ยเรื่อง6เรื่องเนี่ยเราเตรียมการ์ดสีเนี่ยเพื่อจะเสริมดวงหน้านี้หมดแล้วถ้าอย่างสมมติ อาทิตย์เนี่ยดวงตกจริงแย่ทุกเรื่องเลยอยากเสริมพลังก็จัดไป
พกไปหมดเลยแต่ต้องสวด
ต้องสวดด้วยครับบทสวดก็จะอยู่ด้านหลังซึ่งก็ไล่สวดไปให้ครบทุกบทมันก็จะแก้ได้ทุกเรื่องที่เราเจอกันอยู่
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลักษณะการใช้เงินของคนแต่ละวันนะครับเป็นแบบไหนสำหรับคนที่เป็นสายป้ายยาใช้เงินในการซื้อของให้คนอื่นคือคนวันไหนครับ
วันอาทิตย์ครับ
แล้วคนที่ชอบซื้อความสุขเน้นจ่ายไปกับความสุขคือคนวันไหนครับ
ก็ตามชื่อเลยครับคือคนเกิดวันศุกร์
คนวันศุกร์นอกจากความสุขแล้วคนที่ซื้อเพื่อความรู้คือกลุ่มไหนฮะ
คนเกิดวันพฤหัสครับ
ใครที่จ่ายยากที่สุดครับในสัปดาห์นี้
คนใช้จ่ายยากที่สุดก็คือคนเกิดวันเสาร์
เราซื้อง่ายที่สุดแล้วครับ
ง่ายสุดก็คือวันจันทร์
คนที่คิดก่อนซื้อคิดเพื่อไม่อยากจะจ่ายตังค์คือคนวันไหนครับ
ก็คือวันพุธ(กลางวัน
คนที่ใช้เหตุผลในการซื้อ
วันอังคารครับก็จะใช้
แล้ววันสุดท้ายสายเปย์
สายเปย์ก็คือวันพุธ(กลางคืน
ซึ่งคนทุกวันปีนี้มีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนแต่ว่าคนละจังหวะเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับจังหวะเวลาก็อาทิตย์นี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นเรื่องความรัก
แล้ววิธีการแก้ของคนแต่ละวันก็คือสีคนละสีด้วยสมมุติว่าสัปดาห์นั้นเราต้องแก้ด้วยสีแดงเราก็ต้องใส่เสื้อหรือว่าใส่เครื่องประดับสีแดงทั้ง
ทั้งสัปดาห์
การที่ต้องไปซื้อเสื้อทั้ง7วันนั้นนะก็คือปัญหาของการเงินแล้วนะแล้วมันแก้ได้แบบแม็ก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
100% ไหมครับการที่ใส่เสื้อ
ยังไม่ร้อยครับยังได้แค่ 50%
แล้วถ้าอยากแก้แบบแม็กครับคือยังไง
แม่ก็คือต้องมีบทสวดด้วยถ้าบทสวดที่เทพเขาดูแลเรื่องการเงินอยู่
ของแต่ละสี
ของใช่ของแต่ละวันเกิดของแต่ละสีก็พระแม่โปรดสีไหนท่านก็ดูแลเรื่องการเงินของคนเกิดวันนั้น
ซึ่งก็รวมมาเป็น
หนึ่งคอลเลคชันตัวนี้นะครับเป็นการ์ดสีครับที่เรา
การ์ดสีที่มีบทสวด
มีรวบรวมบทสวดที่เกี่ยวกับองค์ปางต่างๆพระแม่ปางต่างๆนะของพระแม่อุมาครับของปีนี้เขาจะดูแลเรื่องการเงินของคนเกิดวันต่างๆเรารวบรวมบทสวดที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะมีที่นี่ที่เดียวที่เราคัดมาให้แล้ว
กล่องนึงเนี่ยราคายังไม่เท่าเสื้อ1ตัวเลยนะของคนแต่ละวันเนี่ยก็คือคนละกล่องเลยแต่ละวันเนี่ยจะมีสีในกล่องไม่เหมือนกันเพราะแก้ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสนใจนะครับกดที่ ตะกร้าได้เลยเราวางไว้ให้แล้วแล้วคุณก็ไปเลือกวันของคุณเอง
ตะกร้า TikTok ได้เลย ใช่ครับ
โอเค